วันนี้เราก็อยู่กันในเกมเกมที่เราว่านึง A Dusty Trip น้องเต้ วันนี้เราอยู่กับน้องเต้ สร้างรถดิ
สร้างเลยกูไม่สร้าง
เอามึงสร้างดิ เดี๋ยวเช็ดรถก่อน
เอ้ยเสียเวลาว่ะ
ใจเย็นดิ เช็ดอยู่ โอ้ยไกลช่างแม่ง มา ไปเลย ไม่ไหวละ ขึ้นมา
เออบอกแล้วไม่ต้องไปขัด
ของครบยัง
ครบแล้วครบแล้ว
โอเค เอาเบรกมือลงปะ เป็นอู่รถนี่หว่า มาลงเลย เปิดดิ เฮ้ยเหี้ย
เรียบร้อย
ไปหยิบไดนาไมต์มาดิ หยิบหยิบหยิบไดนาไมต์แล้วมึงปิดปิดฝาลงรถเลย ปิดกูปิดรถก่อน
มันอยู่ข้างในอ่ะ
กูรอแล้วกูรอแล้วกูรอแล้ว
เอ้ามันออกไปแล้ว
โอ้ย กูจะตาย โอ้ย
เออเอาตัวเดียวก็ได้เอ้ยมันอยู่ใกล้ๆกัน โอ้ตายตัวเดียว
โอ้ย ตายตัวเดียว เปิดดิ เปิดดิ เปิดดิ
มันลงไปยังเถอะ
โอ้ย อันนี้รับครอบครัวเพิ่มเฉยเลย โอ้ย มันชนไม่ได้แล้วหรอ
น่าจะว่ะ
โอ้ย เกือบตาย โอ้ย รถไล่ รถไล่ น้องบ้าวรถไล่ ไอ้
ร้อย
ตาย
เรียบร้อย
โอเค มา เริ่มเกมใหม่ มาโอเค รอบนี้เราแก้มือน้องเต้ อุ้ย ประตูเป็นห่าเลยเนี่ย มืด โอ้ย โอเค มาแก้มือใหม่เลย รอบนี้กูไม่ กูไม่ ไม่ขัดถูรถอะไรละ
เออไม่ต้องขัดแล้ว
เออ กูไม่ขัดแล้ว
ขวานอีกอันอยู่ไหน
ไม่ไม่ เดี๋ยว เดี๋ยวเอาขวานตีผีกัน ตายแล้วนะทำไมมันไม่ตายอ่ะเนี่ย เดี๋ยวเพิ่ง ใกล้ตายแล้ว ใกล้ตายแล้ว ตายแล้วตัวหนึ่ง ตายแล้วตัวหนึ่ง เออ กว่าจะตาย เฮ้ย เจอแล้ว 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 รถไล่
เออได้
รถไล่
เผื่อมีแก๊ส
ไม่ไหวละ
มันไม่ตายนะ
ปูม เอาไม่ตาย
มีช็อกโกแลตร่วงออกมา
มี มีประทัดปะเฮ้ย มี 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 มีประทัด มีประทัด มีขวานด้วย
มีขวานมีขวาน
เออ เอาเร็วเร็วเลย ไปเร็ว
เอ้ย
ไปเร็ว ปิดประตู
ไม่ได้มีของในมือกูมันสั่นอ่ะ
วางดิ วางดิ โอเค เรียบร้อย เราจัดการผีได้ตัวหนึ่งละ เดี๋ยวเอาขวานไปเก็บในรถก่อน
เฮ้ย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 กูว่าแล้ว
โอ้ ย
มึงมองไม่เห็นได้ไงวะ
มา โอ้โห ล้อรถ <laughs> ล้อกระเด็นไปยันนู่นเลย <laughs> เฮ้ย ล้อ โอ้โห ต้องไปเก็บก่อน กูไม่ไหวแล้วเว้ยมึงออกมานี่ดิ
ยามันเปลือง
มึงมานี่มึงมานี่ เห็นอะไรในมือวะ กูไม่ไหวแล้ววะ
ไม่เห็น
เออไม่อยากอยู่ที่นี่แล้วอะปะ
เพื่ออะไรวะ